Thai PBS Podcast ขอเสนอนิทานเรื่อง น้องหมอนไม่อยากเป็นเจ้าหญิง ใครอยากเป็นเจ้าหญิงยกมือขึ้น ฮั่นแน่ มีคนแอบยกมือใช่ไหมครับ แล้วก็มีบางคนไม่ยกมือด้วย น้องๆแต่ละคนก็มีเหตุผลต่างกันไป เลยมีทั้งคนที่อยากเป็นและไม่อยากเป็นเจ้าหญิง น้องหมอนก็ไม่อยากเป็นเจ้าหญิงนะ คิดว่าอะไรกันนะ ที่ทำให้น้องหมอนช่างเพ้อฝันของเราไม่อยากเป็นเจ้าหญิง เราไปฟังกันดีกว่านะครับ วันนี้คุณแม่พาน้องหมอนมาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า ซื้ออาหารแห้งและอาหารสดเข้าบ้าน แถมคุณแม่ยังใจดี ให้น้องหมอนเลือกซื้อของได้หนึ่งอย่าง น้องหมอนตื่นเต้นมาก เดินเข้าไปดูชั้นหนังสือนิทานทันที
คุณแม่คะดูสิคะ มีเจ้าหญิงอยู่บนหนังสือนิทานด้วย
จริงด้วยจ้า เจ้าหญิงใบหน้าเรียว จมูกเล็ก ตาโต ปากอวบอิ่ม ผมยาวสลวย แถมใส่ชุดยาวฟูฟ่องเป็นประกายสวยงามด้วย น้องหมอนชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากๆเลยค่ะคุณแม่ เอ ว่าแต่ วันๆเจ้าหญิงทำอะไรบ้างล่ะคะ
แม่ก็ไม่รู้สิจ๊ะ งั้นเราซื้อนิทานเล่มนี้ แล้วไปอ่านที่บ้านกันดีไหม
แล้วน้องหมอนก็ได้หนังสือนิทานติดมือกลับบ้านหนึ่งเล่ม รอที่จะได้อ่านอย่างใจจดใจจ่อ แต่ว่าน้องหมอนเหนื่อยจากการเดินทาง จึงผล็อยหลับไปทั้งที่ยังจ้องปกนิทานอยู่ พวกเรามาแอบดูความฝันของน้องหมอนกันดีกว่า จะฝันว่าอะไรนะ
ถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านนี่นา เป็นห้องนอนของใครก็ไม่รู้ ไม่เหมือนห้องของน้องหมอนเลย
ก็ไม่เหมือนจริงๆนั่นแหละนะ เตียงใหญ่กว่า ผ้าห่มหนากว่า มีตู้หนังสือหลังใหญ่ แล้วก็หน้าต่างหรูหรามีดอกไม้ประดับอีก นี่ห้องของใครกัน
สวัสดีจ้ะน้องหมอน ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
เอ๊ะ คุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันคือเจ้าหญิงที่อาศัยในหอคอยไงล่ะจ๊ะ น้องหมอนจำฉันไม่ได้เหรอ เราเคยเจอกันแล้วไง
อ๋อ เจ้าหญิงบนปกนิทานนั่นเอง
ใช่แล้วจ้ะ
จะว่าไปแล้ว น้องหมอนอยากรู้พอดี เจ้าหญิงอยู่ในหอคอยแบบนี้ วันวันหนึ่ง เจ้าหญิงทำอะไรบ้างเหรอคะ
<laughs> ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันต้องรอเจ้าชายมาหา และช่วยฉันให้ออกจากหอคอยไงล่ะจ๊ะ
ว้าว มีเจ้าชายด้วยเหรอ แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่เหรอคะ
เอ ไม่รู้สิจ๊ะ ฉันเองก็รอมานานแล้วเหมือนกัน
อ้าว แล้วแบบนี้จะได้ออกจากหอคอยเมื่อไหร่ล่ะคะ
ไม่รู้จ้ะ
แล้วเจ้าหญิงออกจากหอคอยเองไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอกจ้ะ หอคอยไม่มีประตู ถ้ามีประตูก็ออกไปนานแล้วสิจ๊ะ
จริงด้วย ถ้างั้นเจ้าหญิงทำอะไรรอเจ้าชายเหรอคะ
ฉันมีนิทานไว้อ่าน กับมีของเล่นไว้เล่นแก้เบื่อจ้ะ น้องหมอนอยากเล่นไหมจ๊ะ
อยากค่ะ อยากค่ะ
เจ้าหญิงมีนิทานอยู่ประมาณ10เล่ม และของเล่นอีกประมาณ10ชิ้น เยอะกว่าของเล่นที่บ้านน้องหมอนนิดหน่อย ตอนแรกน้องหมอนทั้งตื่นเต้นทั้งสนุกที่ได้อ่านนิทานที่ไม่เคยอ่าน กับได้เล่นของเล่นใหม่ๆ แต่ไม่นานน้องหมอนก็เบื่อซะแล้ว
น้องหมอนอ่านนิทานครบทุกเล่มแล้ว เล่นของเล่นครบทุกชิ้นแล้ว น้องหมอนเบื่อแล้วค่ะเจ้าหญิง
งั้นเหรอจ๊ะ แต่ฉันก็มีของเล่นเท่านี้แหละจ้ะ เล่นวนไปเล่นวนมา อ่านนิทานวนไป อ่านนิทานวนมา ซ้ำๆกันแบบนี้จ้ะ
แล้วเจ้าหญิงไม่เบื่อบ้างเหรอคะ
ก็เบื่อจ้ะ แต่ฉันเป็นเจ้าหญิง ต้องรอเจ้าชายนี่นา ถ้างั้นน้องหมอนอยากเล่นแต่งตัวไหม ฉันมีชุดกระโปรงแสนสวยมากมายเลย
อยากค่ะอยากค่ะ น้องหมอนอยากแต่งตัวสวยๆเหมือนเจ้าหญิงบ้าง
เจ้าหญิงมีชุดกระโปรงแสนสวยอยู่มากมายจริงๆด้วย ไม่ว่าจะสีชมพู สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีม่วง ทุกตัวล้วนมีกากเพชรระยิบระยับเป็นประกายเต็มไปหมด และทุกชุดยาวฟูฟ่อง ใส่แล้วเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ แถมยังมีมงกุฎด้วย น้องหมอนใส่ชุดนั้นที ชุดนี้ทีคราวนี้มีชุดให้เลือกมากมายไม่ซ้ำเลย ทีนี้น้องหมอนคงไม่เบื่อแล้วเนอะ
น้องหมอนเบื่อแต่งตัวแล้วค่ะเจ้าหญิง มีอะไรให้น้องหมอนทำอีกไหมคะ
อ้าว
ไม่น่ามีแล้วนะจ๊ะ วันๆฉันก็นอน แต่งตัว กินขนม ร้องเพลง อ่านนิทาน เล่นของเล่น วนไปวนมา ประมาณนี้แหละจ้ะ
แล้วเจ้าหญิงไม่เบื่อมั่งเหรอคะ
น้องหมอนถามเป็นครั้งที่สอง
ก็เบื่อจ้ะ แต่ฉันเป็นเจ้าหญิง ต้องรอเจ้าชายนี่นา
ฮ่า ไม่เอาแล้ว เป็นเจ้าหญิงไม่สนุกเลย
น้องหมอน น้องหมอน ตื่นได้แล้วลูก ถึงบ้านแล้วนะคะ
เอ๊ะ น้องหมอนหลับในรถไปเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ถึงบ้านแล้ว น้องหมอนช่วยแม่ขนของลงจากรถ แล้วเราไปเล่านิทานเจ้าหญิงกันนะคะ
น้องหมอนยังคงถือนิทานไว้ในมือ แล้วมองรูปเจ้าหญิงแสนสวยบนปกนิทาน ทำหน้าครุ่นคิดอะไรบางอย่าง
มีอะไรเหรอคะน้องหมอน
คุณแม่รู้ไหมคะ ว่าเป็นเจ้าหญิงน่าเบื่อมาก วันๆเอาแต่อยู่ในหอคอยรอเจ้าชาย น้องหมอนไม่อยากเป็นเจ้าหญิงแล้วค่ะ
<laughs> แล้วน้องหมอนอยากเป็นอะไรล่ะคะ
น้องหมอนก็อยากเป็นน้องหมอนนี่แหละค่ะคุณแม่ ได้อยู่บ้าน ช่วยงานบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ ได้ไปโรงเรียน เรียนกับคุณครู เล่นกับเพื่อน ได้ไปบ้านสวนของคุณป้า ได้ไปเที่ยว ได้ทำอะไรอีกมากมาย ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
น้องหมอนไม่อยากอยู่เฉยๆนี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
แม่ดีใจนะคะ ที่น้องหมอนชอบและภูมิใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง แต่น้องหมอนรู้ไหมคะ ต่อให้น้องหมอนจะคิดว่าเจ้าหญิงน่าเบื่อแค่ไหน เจ้าหญิงก็มีชีวิตของเจ้าหญิงที่เจ้าหญิงชอบ เราไม่ควรไปตัดสินคนอื่นนะคะ แล้วแม่เชื่อว่าเจ้าหญิงคงไม่ได้มีแบบเดียวหรอก ไม่แน่ อาจจะมีเจ้าหญิงที่กระโดดจากหอคอยไปช่วยเจ้าชายก็ได้นะ
จริงเหรอคะคุณแม่
นั่นสินะคะ ถ้าอยากรู้ เราก็ไปอ่านนิทาน แล้วเราก็มาสร้างเจ้าหญิงในจินตนาการของเรากัน ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะคุณแม่
คำพูดของคุณแม่ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าเจ้าหญิงคงไม่ได้มีแบบเดียว อาจจะมีเจ้าหญิงที่อ่อนหวาน เจ้าหญิงผู้กล้าหาญ เจ้าหญิงปราดเปรื่อง หรือเจ้าหญิงอีกมากมายที่น้องๆอยากจะเป็น แต่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงแบบไหน หรือคิดว่าใครใช้ชีวิตน่าเบื่อยังไง อย่าไปตัดสินเขาจะดีกว่านะครับ ต่างคนต่างความชอบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ